เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้าน ขอเสนอเมนูแกงเขียวหวานไก่ค่ะ กินกับขนมจีน มากันดึกขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครหิวด้วยหรือเปล่านะอ่ะมาทำกันดีกว่าค่ะ คุณแม่เขาก็จะเอาเครื่องแกงนะคะ ไปผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ กลิ่นนี้ตีจมูกเลยค่ะ มันจะทำให้เครื่องแกงหอม เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กะทิลงไป เสร็จแล้วก็ตีๆคนๆให้เข้ากันค่ะพอคนเสร็จได้ที่นะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ รวนไก่ให้มันเข้ากับเครื่องแกง แล้วก็เติมกะทิเข้าไปค่ะ ถ้าข้นไปนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าหรือก็หางกะทิก็ได้ ต่อด้วยมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงค่ะ มาปรุงเครื่องปรุงค่ะ ชูรส รสดี แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เขียวหวานรสชาติจะออกหวานนำนะคะ แต่ก็จะกลมกล่อมนะคะ ใส่เลือดลงไปด้วย เราชอบกินเลือดมาก กินเยอะกว่าไก่อีก อันนี้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริก เคล็ดลับของคุณแม่เขาจะใส่คาร์เนชั่นค่ะ มันจะดึงน้ำกะทิให้นัว ให้ละมุนขึ้นอีก ชิมรสชาติแล้วก็ใส่โหระพา เป็นอันเสร็จค่ะ หิวกันยังคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่ วันนี้ทานกับขนมจีนค่ะ ขนมจีนนี่ก็เป็นขนมจีนอบแห้งนะคะ เอามาต้มแล้วก็คุณแม่จับเป็นแบบนี้ค่ะ เอาแกงเขียวหวานราดลงไปเลย ขอบอกว่ามื้อนี้ฟินมากค่ะชอบ ปกติเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้วยิ่งขนมจีนเนี่ยยิ่งชอบ กินกับแกงเขียวหวานก็ยิ่งอร่อยค่ะ ทำเองนี่รสชาติเข้มข้น เครื่องแกงถึงอร่อยไปซะทุกอย่าง เพื่อนๆลองเอาสูตรคุณแม่ไปทำกันนะคะ อร่อยจริงค่ะ confirm confirm อีกแล้ว